ณตำหนักส่วนพระองค์ในยามวิกาล มังคยอเข้าหอกับศรีสุพยารัตน์
โอ้โหยังไม่ใส่อีกเลย
เด็ดพี่ ทำไมอ่ะ
ออกไปข้างนอกดีกว่า
เด็ดพี่ เดี๋ยวจะออกไปไหนเพคะเข้าหอวันแรกเนี่ยเราก็ต้องอยู่ด้วยกันสิเพคะ
นอนแล้ว
เดี๋ยวจะมานอนมานอนอะไรก็บอกอยู่ว่าเข้าหอวันแรกก็ต้องมีอะไรตื่นเต้นหน่อยสิเพคะ
ก็สวดมนต์แล้ว
สวดมนต์แล้วยังไง
ก็
ไม่ได้ให้เข้ามาสวดมนต์ไหมคะให้ทำอย่างอื่น
แปรงฟันแล้วกินน้ำก่อนนอนแล้วแก้วหนึ่ง
เสร็จพี่ นี่หม่อมฉันหิวเพคะ
เอาหิวเหรอแล้วอยู่ในงานไม่ได้กินเลยหรือไง
ใช่ ยังไม่ได้กินอะไรเลยหม่อมฉันอยากกินแต่ว่าในงานมันไม่มีขาย
อยากกินอะไรล่ะ
อยากกินราดหน้า
โอ้โหเป็นถึงเชื้อหงเหมราชอยากกินราดหน้า
ทำไมเพคะหม่อมฉันก็อยากกินหม่อมฉันไม่อยากกินราดหน้าแต่ว่าหม่อมฉันเนี่ยไม่เอาผักนะเพคะ
อืม ไม่เอาผัก
แล้วหม่อมฉันก็ไม่เอาหมู
ไม่เอาหมูด้วย
แล้วหม่อมฉันก็ไม่เอาเส้น
อะแล้วเอาอะไรอ่ะ
เอาแต่น้ำเหนียวเหนียว หม่อมฉันชอบชดซดน้ำ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตบตบตบน้ำ
ผมชอบไหมคะ
นอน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 ง่วงก็นอน เดี๋ยวเอาไว้พี่เหนื่อยเหนื่อยทั้งหัวสมองเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจขอนอนหน่อยได้ไหม
แหมเสด็จพี่ถ้าเสด็จพี่เหนื่อยเอางี้ไหมเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันนวดให้
อ่าได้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 
หม่อมฉันถนัดเรื่องนวดเพคะเสด็จพี่
แล้วพี่ต้องนอนท่าไหน
พี่ลองเอาขาพาดมาเลยเพคะ โอ๊ย มันสูงไป เออนี่เพคะเดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยจะนวดให้แล้วหน้าบรรเลงให้หน่อยค่ะแต่งแต่งแต่งเออนี่หม่อมฉันนวดเรื่องนวดหม่อมฉันเก่งมากเลยคะ
ผลสรุป ศรีสุพยรัตน์หลับคา
ไข่ โอ้ย แล้วมานอนอะไรท่านี้
พี่ พี่พาจะไปไหนเนี่ย
ตำหนักตำหนักศรีสุริยารัตน์
อยู่เนี่ยเหรอ
เออ
พี่จะบอกว่าไอ้มังคโนอยู่ข้างในเหรอ
นอนอยู่เนี่ยแหละ
มายาเฮ้ยเฮ้ย ตะโกนทำไมน้องเอาเขาเรียกมันออกมาดิ
องค์หญิงเขาก็รู้ ใจรู้
เอ้าแล้วถ้าไม่เรียกมันแล้วมันจะรู้ได้ยังไงอะ
พี่นี่ฉันมีสร้อยนะ
ลูก
ฉันตามหาแม่ฉัน
นี่ มึงฟังกูนะ
ฉันอยากเป็นราชทายาท
เดี๋ยว ให้กูพาพระองค์ท่านมังคยอเข้าเมืองลานนาไทยได้
ฉันจะเป็นองค์หญิง
กูจะตามมึงได้ โอเคไหมเดี๋ยวตามแต่ดูจากลายสร้อยแล้วเนี่ยมึงต้องไปคำชะโนด มึงน่าจะอยู่คำชะโนด มึงอาจจะต้องโดดน้ำแล้วหายไปจากเมืองกูเลย
จะเป็นลูกหลานพญานาคเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องร้องไห้ มึงอาจจะเป็นลูกกระโปงพญานาคก็ได้
ไอ้เหี้ย
พี่ต้องตามหาแม่ฉันนะ
เดี๋ยวกูตามหาให้เอาไงพี่จะเรียกออกมาไง
โทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้โห
โทรโทรหา
โทรหา
เออ โทรหาสิ
พี่โทรหาแม่ให้หนูด้วยนะ แม่หนู
เออกูโทรหามังคยอก่อน
ฉันคิดถึงแม่
แม่มึงมีโทรศัพท์เหรอ บ้านมึงไม่มีโทรศัพท์หรอกเหี้ยขนาดรถโทรวิ่งผ่านแม่งยกมือไหว้กันเลย ขำเหี้ยอะไรล่ะ
หมายทำอะไร
เงินไม่พอกรุณาเติมด้วยค่ะ
อ้าว
อุ้ยทำไมพี่ไม่เติมตังค์อ่ะ
ช่วงนี้งบน้อยพี่ไม่ค่อยได้ใช้เงินเดือนนะ
พี่ยืมดิยืมฉันยืมตลอดแบบยี่สิบบาทมึงยืมได้
ห่างไกลๆเลยที่ยืมกู ห่างเรื่องยืมไปนานมากนะมึงโดนแล้วเนี่ย
ก็ยืนห่างอยู่นี่ไง
แหมโน กูไม่ยืมมึงนานแล้ว
เอามาทำไมตรงนี้ไอ้เหี้ย ยืมใครยืมมา
อย่าเดินหนีหนูสิหนูเป็นห่วงพี่
กูเติมตังค์เรียบร้อยแล้ว
ตายแล้ว
อะไร สีสีเป็นไร
พอ
โทรศัพท์เอาไว้ไหนล่ะ ไหน
รับรับก่อนเลยค่ะรับสายก่อน
เหม็นมากโทรศัพท์
ฮัลโหลสวัสดีครับ คือผมเนี่ย
ต้องการว่าได้นะคะคุณโทรมาแบบนี้ไม่ได้
จะโทรมาขอ
ผมเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่คุณรู้ไหมโทรมาดึกๆแบบนี้มันไม่ได้นะมันน่าเกลียดมากเลยเนี่ยคุณถามจริงว่าแมวไม่สั่งสอนเลยนะคุณไม่ได้ขนาดแบบนั้นไอ้นายอีแตก
ไปด่าเขาทำไมเนี่ย
พี่เป็นไงบ้าง
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นคนบ้า
เสด็จพ่อเสด็จแม่โทรมาหรือเปล่าใครจะรู้
ไม่ใช่ เสียงผู้คนบ้าคนบ้ากามฟันเหยินเพคะ
จะไปด่าเขาในที่หลังน่ะ
อีเหี้ยไปเผลอเปิดกล้องตอนไหนวะเนี่ย ไม่เห็นปันกูด้วย
กูนอนก็นอน
เฮ้ย พี่
ไม่ไม่ไม่ต้องเลย
พี่เดี๋ยวก่อนพี่เพิ่งโทร
เดี๋ยวก่อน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  เอาเก็บไว้ทีนึง
ฮะ นั่นแน่
พี่อย่าเพิ่งโทร
ทำไม
เมื่อกี้ผมโทรไปแม่งด่าผมยับเลย
มึงมันมั่วเรากูโทรเอง
มันด่าผมไอ้หน้าหินแตกอะ
มาตุ๊ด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 
ฮะเรียกฉันเหรอฉันเป็นตุ๊ด
เหี้ย กูกระโดดแข็งมาก
เหี้ยเก่งมากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยตกไม่เป็นแล้วเนี่ย
มา
รับ นี่เดี๋ยวนะ
โทรมาบ่อยจังเลย
รับทันที
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล ว้ายคุณคะคุณบอกได้ไงคุณโทรมาตอนนี้คุณรู้จักคุณแม่จะนอนเนี่ยฮะกูนี่จะนอนแต่ก็ไม่ได้นอนกูจะมาสายพวกมึงนะฮะมึงเป็นโรคจิตกันหรือเปล่าฮะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงฮะตอนโตกันแล้วฮะโตเป็นควายแล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงฮะไอ้นาย
เป็นไงบ้างพี่จะเล
พี่ตกใจอะไรอ่ะ
บอกว่าพี่เป็นแต๊ก
มันจะด่าพี่เป็นตุ๊ดมันรีบพูดมันเลยบอกเป็นแต๊ดนะสิ
เออ
หรือมันชอบ
ไม่ทันเลยพูดไม่ทันเลย
มานี่
ผมฉันไม่ชอบให้ใครโทรมาดึกดึกดื่นแบบนี้
ไม่ต้องถือโทรศัพท์แล้วนอนเลยนอนเลย
มึงต้องเจอกูยิงอะไรไส้
นอนเฉย
นอนก็ได้เป็น
มึงต้อง
นอน
พี่เอาลอยพี่
ฮัลโหลสวัสดี
มึงจะพูดอะไรมึงฟังกูดีๆนะกูโทรมากูหวังดีกูไม่ได้มีอะไรกูอยากคุยกับเพื่อนกูไม่มีอะไรหรอกเรื่องด่ากูทำไมกูไปทำอะไรมึงฮะโหไอ้ลูกกะลี
อุ้ยพี่สุดยอดเลย โอ้ยพี่แม่งโคตรแมนเลยด่าเขาลูกกะลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ไหน
มึงแอคทำไมเนี่ย
เมื่อกี้มึงมึงมึงด่ามึงด่าว่าอะไรนะ
ไอ้ลูกกะลี
อุ้ย
นี่มึงมึงมึงด่ามัน
ด่ามันสิ ผมด่ามันผมก็ด่าแล้วก่อนพี่
เหมือนเหมือนเหมือนมึงก็ด่ากูด้วยเลย
มึง มึงด่า
เฮ้ย ผมจะไม่ด่าพี่ดูเรื่องอะไรอ่ะ พี่จะบ้าเหรอ
สงสัยคนมาส่งบะหมี่สิ
อ๋อเหรอเพคะ
ใช่ไลแมนนะมั้งเธอสั่งหรือเปล่าล่ะ
ยังไม่เห็นออกมานี่ไม่เห็น
ตะโกนเรียกตะโกนเรียกไป
อ๋อไม่ได้สั่งนอนเถอะเพคะบอกฉันง่วงไม่ไหว
อ่ะนอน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 
พี่
พี่พี่ลง
ยืมโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยสิ
โอ้ย อีเหี้ยเดี๋ยวกูให้โทร พี่เรียกเลย
มังคยอ มังคยอ มังคยอ
อ้าวพี่เสน
มามาพี่หน่อยเร็ว
พี่
มา
ฉันคิดถึงพี่ยังเลยพี่
พี่
ว่า
ทำไมเสียงโวยวายอ่ะ
พี่ยอ
พี่
พี่มา อยู่นี่
พี่
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ฟังผมนะ
พี่
พี่จำได้ไหม
อืม
ก่อนมันวางสายไปมันด่าพี่ว่าอะไรนะ
เป็นพี่เป็นแต๊ด
พอไอ้มังคยอลุกมาปั๊บแม่งวีดลุกมาปั๊บแม่งวีด
เออ
นี่มันไม่ให้ไอ้มังคยอห่างแต๊ดเลยนะ
เออสงสัยว่าแต่เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนมังคยอมามึงสวมแทนเลยพอมันจะก้าวมามึงสวมแทนเป็นมังคยอไปเลย
ผมรู้แล้ว สวมเข้าไปเลย
เออ
พี่ฉันไปด้วยได้เปล่า
แล้วเดี๋ยวพี่ไป
ฮะ
ฉันเข้าด้วยได้เปล่า
เอาเวลาตรงนี้ไปตามหาแม่กับสร้อย
แม่จ๋า
เป็นไปได้อย่าลืมไปเองต้องไปคำชะโนดที่แรกนะ
ไปมังคะยอมังคะยอ
ลุกมา
พี่นาย
ลุกมา
ลุกมาลุกมาลุกมา
พี่นาย ค่อยๆนะ
เออ
หนึ่งสองสามพี่เข้ามาเสียบฉันนะ
เออ
หนึ่ง สอง
ไปไปเร็ว
เอาเลย จัดการเลยนะเดี๋ยวฉันไปก่อน
พี่ ฉันเมียพี่นะ
อะไร
ยุยรุ่นนั้นมันของฉัน